เข้ามาแล้วครับ Toyota Revo Smart Cab เตี้ยนะฮะเกียร์ออโต้ปี 23 คันนี้ไมล์แค่ 27,000 โล ราคาโคตรดีถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนครับ คันนี้ได้เป็นสีขาว พี่ท่านใดที่หาแคปเตี้ยนะฮะไว้ใช้งานและเป็นเกียร์ออโต้สามารถใช้เป็น manual mode ได้นะครับเอาไปใช้ในสวนก็ดีใช้ในเมืองก็ดีนะครับผู้หญิงขับได้ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้วันนี้ผมพามารับชมแล้ว เอามาให้ชมเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองนะฮะ มีกล้องถอย มีหน้าจอนะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆ สามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วย ฟังก์ชันครบขนาดนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะ ดูให้จบเลยนะ สนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระบะพร้อมใช้มือ 2 เกรด A by ปานเพชรยนต์ วันนี้นำตัวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้มานำเสนอพี่ๆครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวนะ ขาว Super White เป็นตัว Smart Cab นะฮะ Smart Cab 2.4 Entry ครับเกียร์ออโต้เลขไมล์แค่ 20,000 เท่านั้นนะ ใครหาอยู่นะครับ ได้รถบรรทุกนะฮะ สามารถเอาบรรทุกใช้งานได้ขนของได้ประมาณ 3 ตันถึง 5 ตันเลยทีเดียวนะฮะได้เป็นแคปตัวเตี้ยนะฮะเอาไปใช้งานพี่นะฮะในสวนในไร่นะครับได้หมดเลย และได้เป็นเกียร์ออโต้ครับผู้หญิงก็สามารถขับได้นะคันนี้นะฮะสวยมากไมล์เนี่ยอยู่ 20,000 ราคาขายก็ดีนะครับได้เป็น Z Edition หรือใครอยากเอาไปแต่งแบบโหลดซิ่งอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้ ได้เกียร์ออโต้แบบนี้ไปใช้งานนะฮะมีกล้องถอยให้หน้าจอให้นะครับสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลย พี่ๆท่านใดถ้าอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อหาผม วันนี้ผมพามารับชมเหมือนพี่มาชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองเลยนะครับจะพาดูทุกซอกทุกมุม พาดูแคปตัวเตี้ยคันนี้แหละนะพี่ได้เป็น Z Edition นะเกียร์ออโต้นะครับปี 2023 ปีอย่างใหม่นะครับ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่ด้วยนะครับและได้ไมล์อยู่ประมาณ 20,000 กิโลเอาไปใช้งานครับ ทะเบียนนะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้ไม่ต้องห่วงนะฮะผมมีตรวจเช็ครถให้นะครับกับศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์นะครับยางเยิงผมเปลี่ยนให้หมดนะถ้ามันปีลึกเกินไปแบตเตอรี่นะครับถ้า CC ไม่ถึงหรือมันเกิน 2 ปีเนี่ยผมเปลี่ยนให้เช่นเดียวกันใครซื้อรถกับผมนะออกรถไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมมีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมไม่เคยโดน complain นะฮะไม่เคยโทรไม่มีเคยมีลูกค้าโทรมาบอกว่าดูแลไม่ดีนู่นนี่นั่นมีแต่แบบว่าโทรมาขอบคุณด้วยซ้ำนะฮะท่านใดที่อยากได้รถกระบะและอยากซื้อรถมือสองและได้รับบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมนะซื้อกับผมได้เลย เพราะผมนะฮะเป้าหมายก็คือนะฮะก็คือให้ลูกค้าซื้อรถแล้วกลับมาซื้อซ้ำนะครับด้วยความบริการของผมเองนี่แหละนะฮะสนใจรีบติดต่อมาสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมปานเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า 8 ปีนะฮะผ่านการอบรม SSI Walking Step TSC จาก Toyota Omotenashi ครับทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจากอีซูซุใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมโทรหาผมที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ 0825713369 add ไลน์ PARNPI 1992 ครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะฮะมานะครับ คันนี้นะฮะเป็นตัว Smart Cab นะฮะ Revo Smart Cab 2.4 Entry Gear Auto นะฮะปี 23 เลขไมล์ 27,000 โลนะฮะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,400 บาท ได้รถคันนี้ไปใช้งานคุ้มค่านะครับแล้วก็ประหยัดด้วย สามารถเอาไปขนของในไร่ได้นะฮะสำหรับ ลูกค้าที่เป็นเกษตรกรนะฮะผู้หญิงก็สามารถขับได้เนื่องจากว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันเอามานำเสนอ ผมตรวจเช็ครถให้ 274 รายการ ก่อนออกรถจากเพชรยนต์ทุกคันนะฮะตรวจเช็คกับไทยพัฒน์ให้ ผมมีศูนย์ไทยพัฒน์นะฮะเป็นศูนย์มาตรฐานของไทยพัฒน์เองเอาของเพชรยนต์เองนะครับเพชรยนต์เปิดไทยพัฒน์แล้วนะฮะแล้วก็เช็ครถเนี่ยคือรถที่ส่งมอบทุกคัน ผมจะเช็คกับไทยพัฒน์ก่อนนะครับเป็นมาตรฐานระดับประเทศเลยนะพี่นะใครอยากได้ความคุ้มค่าบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมออกรถไปเนี่ยใช้ได้เป็น 10 ปี ซื้อกับผมได้เลยนะครับมาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะฮะเหลี่ยมสันคมครับตัวนี้เนาะลืมบอกราคานะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 479,000 นะฮะประมาณนี้นะครับ 470,000 480,000 ประมาณนี้นะฮะราคาค่อนข้างดีฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 นะครับประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มไฟหน้าได้เป็นไฮโดรเจนนะฮะหรือ multi-reflector ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมมีไฟหรี่อยู่ในโคมนะครับด้านล่างนะฮะจะไม่มีไฟตัดหมอกมานะครับกระจังหน้าเนี่ยคือโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับดูรังผึ้งใหญ่ๆระบายความร้อนได้ดีนะครับทะเบียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้จุดเชื่อมต่อแก้มข้างครับแนบชิดสนิทแบบนี้นะฮะไม่อ้าโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันโคมตัวรถครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะล้อแม็กก็สวยมากนะฮะยางนี้ยางปี 23 มาให้แล้วนะสำหรับยางนี้นะฮะใช้งานได้อีกยาวๆเป็นยางดันหลอบมาให้แล้วด้วยนะครับล้อแม็กก็สวย ล้อแม็กเป็นสีบรอนซ์นะฮะขนาดนะ16 นิ้วด้วยกันนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานมากนะครับใครสนใจเข้ามานะครับกระจกมองข้างนะฮะปรับมือนะปรับเก็บมือแต่ว่าปรับองศาเนี่ยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวอยู่ในกระจกมาให้แล้วนะฮะกระจกก็ไม่แตกไม่ร้าวนะครับบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณได้เป็นแบบเสาอวกาศเสาวิทยุแบบนี้ขออภัยเสาอวกาศมาจากไหนเนี่ยนะฮะแล้วก็บนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะไม่มีในเรื่องของรอยลักยิ้มรอยขูดขีดข่วนเลย กระจกแท้เดิมนะฮะเป็นของโตโยต้าชัดเจนนะครับโตโยต้าชัดเจนมือเปิดประตูเป็นสีดำนะฮะในเรื่องของคันนี้เป็น Open Cab มาให้นะครับเป็น Open Cab เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะฮะคันนี้จะเป็น Open Cab ภายในก็นี่เห็นไหมสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วก็เดี๋ยวพาดูโครงสร้างกันต่อนะครับภายในสวยมากนะฮะสามารถเปิดทะลุได้นะครับได้เบาะผ้ามาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพารับชมภายนอกก่อนนะครับค่อยไปดูภายในกันต่อด้านหลังนะฮะตรงกระบะนะฮะไม่มีร่องรอยของการบุบเลยนะตรงโป่งซุ้มล้อตรงกระบะเช่นเดียวกันมีสติกเกอร์ Z Edition มาให้ล้อแม็กด้านหลังไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาครับไฟท้ายได้เป็นไฮโดรเจนมาแล้วนะฮะไม่แตกไม่ร้าวเช่นเดียวกันมีไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟถอยอยู่ในโคมนะครับโลโก้ชัดเจนนะโตโยต้านะฮะ Hilux Revo มีไฟถอยนะฮะไฟเบรกขออภัยนะครับด้านบนแล้วที่สำคัญมือเปิดด้านหลังเนี่ยเป็นโครเมียมแล้วมีกล้องถอยให้แบบนี้นะครับเปิดง่ายๆเลยนะฮะ Liner แทบจะไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ ตรงนี้สวยมากนะฮะ liner สวยเลย แทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาสภาพดีนะครับ ท่านใดที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อมานะครับ ไฟท้ายฝั่งนี้ไม่แตกไม่ร้าวปุ่มซุ้มล้อนะฮะไม่มีบุบเลยนะครับล้อแม็กสวยๆนะแม็กสวยๆเลยนะฮะใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหาผมนะครับ เป็นตัวRevo Z Edition นะฮะ 2.4 Entry เกียร์ออโต้ราคาดีครับ 400,000 ปลายๆนะ 400,000 เกือบปลายนะ ประมาณ 480,000 ประมาณนี้ ท่านใดถ้าอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะเลขไมล์20,000 กว่านะครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 พี่ได้คันนี้ไปใช้งานยังไงก็คุ้มนะครับ ราคาค่อนข้างดีได้รถปี 23 เกียร์ออโต้เดี๋ยวเรามาดูภายในครับ แล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดู ดูระบบว่าคันนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาบ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็น รถบรรทุกที่แบบว่าเน้นใช้งานนะครับ ในเรื่องของด้านข้างครับ ตกแต่งด้วยสีดำมาให้นะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหุ้มเป็นผ้ามานะครับ มีโฟมให้นิดนึงนะ มันเป็นแบบ soft touch soft touch นะฮะ แล้วก็มีกระจกนะครับปรับรถกระจกออโต้นะครับ เฉพาะด้านคนขับนะ central lock ปุ่มล็อกกระจกครับ ปรับองศากระจกมีให้ แต่ว่าไม่มีปรับพับเก็บไฟฟ้า กุญแจจะเป็น jackknife key แบบนี้นะครับ มีรีโมทให้ นะฮะแล้วก็เลขไมล์27,000 โลครับ ราคา 479,000 บาท คันนี้โคตรน่าใช้นะฮะ หน้าจอมีมาให้แบบนี้ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเป็นพลาสติกผิวเรียบครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ขึ้นรถค่อนข้างง่ายครับ เพราะเป็นรถตัวเตี้ยนะฮะ รถทำงานนะพี่นะ รถทำงานแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ สภาพเดิมๆทั้งคันแบบนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวเปิดไว้ดีกว่าแสงไม่เข้านะครับ ในเรื่องของเลขไมล์27,000 กิโลนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำนะฮะ หน้าจอมีให้แบบนี้เลยนะครับ ผมจอแท้เดิมโรงงานนะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนมานะ สัมผัสได้ด้วยนะครับ เป็นจอ touch screen สัมผัสนะฮะ แล้วก็มีในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto ให้นะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม ตัวนี้ไม่สามารถรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะฮะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ตัวนี้มีvolume ให้ตรงนี้นะครับ วิทยุใช้งานขออภัยนะฮะ ใช้งานได้ และมีพวก Apple CarPlay Android Auto ด้วย ถัดมาด้านล่างครับ จะเป็น Air Manual ฮะ เป็น Air Manual สามารถปรับใช้ง่ายๆ Manual ดีอย่างหนึ่งคือมันทันใจนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้งานที่ในสวนในไร่อะครับ ต่างจังหวัดเนี้ยไม่จำเป็นต้องใช้แบบเกียร์แอร์ออโต้นะฮะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราอยู่ในสวนร้อนๆขึ้นมาเราอยากได้แอร์เย็นๆเราปรับแบบทันใจเนี่ยต้องเป็น manual เท่านั้นนะสำหรับตัวแอร์นะครับหล่นลงมาด้านล่างอีกทีนึงนะฮะตัวนี้จะเป็นช่องเก็บของแล้วก็มีที่วางแก้วให้ถึง 2 ช่องเกียร์ออโต้ครับมี sequential shift manual mode ใครที่ขนของนะและอยากใช้เกียร์ต่ำนะครับสามารถเป็น manual ได้เหมือนกันตบออกขวาสุดนะฮะบวกลบเนี่ยเป็น manual mode นะฮะสามารถใช้ได้ Eco Mode Power Mode มีให้ครบเบรกมือนะครับเป็นเบรกมือ manual นะฮะเบาะหนังออกขออภัยเบาะผ้าแบบพรีเมียมครับของค่ายโตโยต้าเขา นะฮะตรงนี้ก็จะมีกล่องนะฮะตรงนี้แต่ไม่ใช่ cool box นะสามารถเก็บของได้นะครับด้านล่างก็จะเป็นกล่อง ช่องเก็บของนะสำเนาคู่มืออยู่ครบนะครับเสา A ด้วยความเป็นสีเบจทำให้ได้ในเรื่องของความสว่างนะครับไม่อึดอัดสายตานี่คือรถบรรทุกแท้ๆนะครับสามารถเอาไปทำงานได้นะเอาไปใช้งานได้นะฮะใครที่มองหาตัวเตี้ยแบบนี้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือนะเวลาขับกลางคืนนะครับเวลาแสงส่องไฟเนี่ยพี่กดตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้มันก็จะมีไฟลางๆมาให้มันจะไฟลางๆนะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าแต่เราก็ยังมองเห็นด้านหลังอยู่นะครับตัวนี้ก็คือตัดแสงอัตโนมือนะม่านบังแดดมีให้ทั้งสองฝั่งมีกระจกให้ทางผู้โดยสารแม่บ้านชอบแน่นอนนะครับแม่บ้านชอบคันนี้แน่นอนเพราะสามารถดูกระจกและแต่งหน้าไปด้วยนะฮะดูกระจกและแต่งหน้าด้วยนะฮะได้เหมือนกันไฟติดปกติครับทั้งสองฝั่งตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของหลายคนมองว่าเป็นที่วางใส่แว่นจริงๆไม่ใช่นะเป็นช่องเก็บของนะครับช่องเก็บของด้านบนนะใส่บงใส่บัตรนะฮะฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระนะฮะไม่มีรอยยันอักขระนี่คือรถ น่าใช้มากนะครับเป็นแคปตัวเตี้ยนะครับ Smart Cab นะฮะด้านท้ายนะครับได้ในเรื่องของเบาะนะครับเบาะแคปมาให้แล้วนะฮะแล้วก็สามารถนั่งได้ด้วยจริงๆตรงนี้เข้าไว้ขนของแต่สามารถนั่งได้สักคน2คนก็ยังได้นะครับมีลำโพงให้นะฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น Open Cab นะครับนี่ Open Cab ใช้งานง่ายๆเลยท่านใดถ้าอยากได้คันนี้ไปใช้งานนะฮะรีบติดต่อหาผมเลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,400 นะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีมีประวัติผ่อนดีผ่อนตรงนะครับแต่ถ้าไม่เครดิตไม่ผ่อนดีผ่อนตรงหรืออาจจะเป็นเครดิตใสอย่างเงี้ยก็สามารถซื้อได้แต่ rate ผ่อนก็จะแพงขึ้นอยู่ประมาณ 200-300 นะฮะใครสนใจนะครับเข้ามาหาผมนะฮะคันนี้เป็นRevo Smart Cab 2.4 Entry ปี 2023 เกียร์ออโต้ราคาขายอยู่ที่ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 เท่านั้นเดี๋ยวมาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันเสร็จแล้วก็จะไปดูโครงสร้างกันต่อ เปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากันครับคันนี้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะ150 แรงม้าบอกเลยว่าแรงเอาเรื่องสามารถขนของได้ประมาณ 3 ตันขึ้นไปนะฮะจริงๆตามกฎหมายให้ห้ามเกิน 3 ตันแต่จริงๆอ่ะตัวรถมันบรรทุกได้ 5 ตันเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเคมีภัณฑ์อยู่ในระดับปกติคุณดูหัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีเลยนะแล้วก็นะครับตัวนี้ห้องเครื่องยนต์เนี่ยถือว่านะครับสะอาดมากนะฮะเครื่องเดิมโรงงานนะครับในเรื่องของตัวรถคันนี้นะครับผมมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ตรวจเช็คศูนย์มาตรฐานไทยพัฒน์ช่วงลงช่วงล่างแบตเตอรี่เช็คให้หมดเลยนะครับบอกเลยว่าออกรถไปใช้งานได้อีกเป็น10 ปีนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว สนใจรีบติดต่อมานะฮะนะแบตเตอรี่ถ้าเกิน 2 ปีผมเปลี่ยนให้แต่เนี่ยมันปี 68 อยู่เลย เดี๋ยวเช็ค CC ให้แล้วก็เดี๋ยวรับประกันให้ทั้งหมด 3 เดือนนะครับมาดูจุดเชื่อมต่อฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านบนและด้านล่าง แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมานะฮะไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับโลโก้โคอิโตะชัดเจนนะฮะซัพพลายเออร์ของเขาคานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้นะฮะรถไม่เคยชนแน่นอนนะครับไทยโคอิโตะครับโลโก้ชัดเจนนะฮะหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับครับมีตีตราโตโยต้ามาให้ชัดเจนแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักกราดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบแบบนี้รถพร้อมใช้งานมากๆเลยนะฮะมาดูด้านข้างกันครับคันนี้เนี่ยไมล์ 27,000 โครงสร้างนะฮะสปอตเมดอาร์คแน่นอนครับว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับนี่ฮะสปอตเมดอาร์คครับเดิมทั้งคันนะฮะประกบกัน3แผ่น1 2 3นะครับยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะเห็นไหมฮะเหลี่ยมด้านข้างครับไม่มีบิดเบี้ยวนะครับด้านหลังเช่นเดียวกันนะฮะตรงนี้นะครับแต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้นี่เห็นไหมฮะ เม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับเลยนะสภาพเดิมทั้งคันนะครับหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะตัวนี้นะครับจุดแจ้งเตือนลมจุดแจ้งเตือนลมยางจะอยู่ด้านนี้ครับมีให้แล้วนะฮะ นี่สวยมาก liner เนี่ยแทบไม่ผ่านการใช้งานเลยพี่ท่านใดนะครับที่อยากได้คันนี้ไปใช้งานครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 เดี๋ยวดูฝากระโปรงนะครับนี่ ตะเข็บต่างๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับไม่มีสนิมขึ้นแสดงว่ารถไม่เคยชนเพราะว่านะฮะผมเจอรถที่ลูกค้าเอามา turn นะพี่ตรงเนี้ยมันแตกร้าวแล้วก็เขาจะพยายามทำให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิมนะครับและสนิมมันจะขึ้นตามขอบพวกเนี้ยนะฮะแต่ว่าคันนี้ไม่มีนะครับไม่มีนะครับและไฟเดิมด้วยนะครับไฟเดิมด้วยทั้งสองฝั่งพี่ท่านใดที่สนใจคันนี้นะฮะรีบติดต่อหาผมเลยนะครับราคาค่อนข้างดีนะฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะฮะบอกเลยว่าใครเครดิตดีผ่อนอยู่ที่ 8,400 บาทเท่านั้นแผ่นเพจผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมนะครับในเรื่องของเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับเลย1 2 3 ประกบกัน3แผ่นยืนยันว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับกระจกก็เดิมทั้งคันนะไม่เคยเปลี่ยนมาสภาพภายในสวยมากนะครับเกียร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ขายได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มนะฮะสภาพดีจริงนะครับรถเดิมทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับสรุปให้เลยนะฮะเป็นรถที่น่าใช้มากๆครับใครที่เอาไปบรรทุกก็ดีนะครับหรือจะใช้ในเมืองก็ได้เพราะว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ 479,000 บาทครับนะฮะหายจากป้ายแดงไปเยอะพอสมควรนะฮะสนใจรีบทักมาฟรีดาวน์ผ่อน 8,400 เท่านั้นนะเป็นตัว Revo Smart Cab 2.4 NT เกียร์ออโต้ปี 23 ไมล์ 27,000 สนใจทักมาได้เลยครับสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ